สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับคอตตอนนะคะศิราพรอัคพินนะคะ วันนี้คอตตอนแนะนำหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ชื่อตอนว่านะคะ ลูกจ้างนะคะคอตตอนเชื่อนะว่าทุกๆคนอ่ะ ตอนนี้คือทำงานมาสักระยะแล้วแหละ สิ่งที่ทำสิ่งที่เบื่อคงไม่ใช่งานที่เราทำอาจจะเป็นงานที่เรารักนะคะ แต่สิ่งที่เราเบื่อก็คือวิถีชีวิตนะคะ หรือไลฟ์สไตล์อ่ะที่มันแบบ ที่มันเป็นแบบเดิมๆวนแบบเดิมๆตื่นเช้ามาทะเลาะกับอะไรเป็นอย่างแรกคะหมอนข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็นาฬิกาด้วยใช่ไหมคะ พอตกเย็นวันอาทิตย์มาเอาแล้วพารานอยเริ่มเกิดขึ้น เริ่มรู้สึกแบบ อืมไม่อยากไปอ่ะ เริ่มรู้สึกเบื่อ และที่สำคัญนะคะ ก็จะยังไม่เที่ยงอ่ะ ก็จะมองแต่นาฬิกาแล้วว่าเมื่อไหร่อ่ะ จะเที่ยงจะได้เบรกจะได้พัก หรือแม้แต่ แปดชั่วโมงที่เหลือทำไมมันยาวนานจังเลยอ่ะทำไมแบบทั้งๆที่เพิ่งมานั่งอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ายาวนานแล้วนี่คืออาการเริ่มละ เริ่มจะเบื่อในวิถีชีวิตแบบเดิมๆแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นปัจจัยต่างๆที่รอวันหยุดเพื่อที่จะได้ไปเที่ยวกับคนที่เรารักกับครอบครัวของเรานะคะ อยากได้ซึ่งเวลาเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างก็คือ ด้วยสภาวะที่แบบ ผลงานที่ทำกับการตั้งเป้าหมายของเรากับการคาดหวังของเราว่าโบนัสที่ได้อะอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดไว้นั่นเองมีหลายๆปัจจัยนะคะ แล้วก็รวมถึงการที่เราอยากที่จะมีธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งเพื่อที่จะออกไปทำในตรงนั้นคือไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะสำหรับน้องๆจดใหม่นะคะที่แบบ ยังไม่สามสิบอะที่มีความคิดแบบนี้ไม่แปลกนะคะ รุ่นพี่สี่สิบห้าสิบอะถ้าไปถามรุ่นพี่อะที่ยังทำงานอยู่อะพี่เขาก็จะแนะนำรับรองว่าแนะนำสองข้อแน่นอนคือข้อที่หนึ่งก็คือเขาอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่มีเงินก้อนหนึ่งแล้วแล้วออกไปทำเป็นบุคคลที่วู่วาม คือลงไปทำโดยไม่ศึกษาไม่ไตร่ตรองมาก่อนนะคะ อาจจะโดน เจ๊งหรืออะไรสักอย่างจึงได้กลับเข้ามาทำอีกครั้งหนึ่งประมาณว่าเจ็บแล้วกลับมาอะไรประมาณนี้ ส่วนบุคคลที่สองนะคะ ก็จะเป็นประเภทที่คิดไตร่ตรองพิจารณาหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆเรื่องราวแล้วจนไม่กล้าที่จะออกไปทำอะไรเลย แล้ววันหนึ่งเขาก็ยังอยู่ตรงนี้เขาก็มองว่าชีวิตที่เขามีอยู่อ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำให้เขาอยู่ได้อยู่ แต่รู้ไหมคะว่าเรือ เหมือนกับเรือที่จอดเทียบท่า เรือมันไม่ได้ถูกสร้างมานะคะ เรือที่ปลอดภัยที่สุดเนี้ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้จอดเทียบท่านะคะ แต่หมายถึงว่าเรือเนี้ยต้องออกไปผจญภัยนะคะ ต้องออกไปต่อต่อสู้ ต้องออกไปเจอกับมรสุมต่างๆ เหมือนชีวิตเราอ่ะ คือถ้าเราอ่ะอยู่ในคอมฟอร์ทโซนหรืออยู่ในที่ที่เราคิดว่าแบบ อยู่เฉยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรอ่ะ มันก็จะไม่เกิดคุณค่านะคะ แต่วันนี้ถ้าเราได้ทำอะไรได้สร้างอะไรเพื่อไว้ให้คน สร้างสิ่งดีๆสร้างคุณค่าให้ ก่อนที่เราจะจากไปอ่ะมันก็จะมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ เขาบอกว่านะคะ ชีวิตนะคะที่ราบรื่นนะคะ ชีวิตที่ราบเรียบอาจจะไม่ได้เดินบนเส้นทางที่ราบรื่นนะคะ แต่ชีวิตที่ราบรื่นก็ไม่ได้มาจากเส้นทางที่ราบเรียบเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังจะอยากทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ในบทต่อไปนะคะ พี่ทอมธเนศลีลาพรนะคะ ก็จะมาแนะแนวทางนะคะของเดย์ต่อไปว่าจะมีวิธีการที่จะวางแผนในการทำธุรกิจส่วนตัวนั้นยังไงนะคะ เพราะเขาบอกว่าการที่เราไม่วางแผนในชีวิตอ่ะเป็นการวางแผนความล้มเหลวที่ดีที่สุดดังนั้นก็คือควรจะรู้วิธีการว่าเราควรจะจัดการหรือว่าวางแผนชีวิตเราในอนาคตได้อย่างไรนะคะ วันนี้นะคะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขสนุกกับทุกๆวันนะคะ ขอให้เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งเจอกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ